วัดเชตวัน ที่จังหวัดลำปางกันนะคะ ค่ะ วัดนี้ดูเหมือนจะมีอะไรมากกว่าแค่วัดธรรมดาทั่วไปนะคะ มีกริดที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแก่นสำคัญออกมาค่ะว่า อะไรทำให้วัดเชตวันโดดเด่นเป็นพิเศษ ทั้งเรื่องสถาปัตยกรรมที่เขาว่าผสมผสานกันได้แบบน่าสนใจมาก แล้วก็มีเหมือนปริศนาเล็กๆ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในวัดด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ จุดที่แบบสะดุดตามากๆเลยจากข้อมูลที่ได้มาก็คือเรื่องสถาปัตยกรรมนี่แหละค่ะ ที่มีการผสมผสานกันระหว่างความเป็นสมัยใหม่ แล้วก็มีอิทธิพลอินเดียแล้วก็พม่าด้วย ดูแล้วน่าค้นหามากเลยนะคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
เอาล่ะค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า วัดเชตวันนี้นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำปางเลย บนถนนบุญวาทตำบลหัวเวียง ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศ 2417 นะคะ ก็ถือว่านานพอสมควร เป็นพระอารางในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายค่ะ
ครับ การผสมผสานทางสถาปัตยกรรมเนี่ยแหละครับที่น่าสนใจจริง ๆ โดยเฉพาะตัวพระอุโบสถที่ข้อมูลเขาบอกว่าได้รับอิทธิพลจากทั้งอินเดียแล้วก็พม่า ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์การค้าขายหรือว่าผู้คนในลำปางยุคนั้นนะครับทำให้วัดนี้มีหน้าตาที่แบบว่าแตกต่างจากวัดล้านนาแบบดั้งเดิมที่เราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่บ้าง
แน่นอนเลยค่ะ ฟังดูน่าสนใจมาก สิ่งก่อสร้างหลักๆ ในวัดจากข้อมูลก็มีพระอุโบสถกับพระเจดีย์นะคะ แต่ว่าไฮไลท์สำคัญที่ข้อมูลชี้ชัดๆ เลยเนี่ย คือพระประธานในพระอุโบสถค่ะ รายละเอียดเขาบอกว่า พระประธานองค์นี้นะคะ เป็นศิลปะเชียงแสน ปางมารวิชัย หรือท่าที่พระพุทธเจ้าเอาชนะมาร ซึ่งเป็นรูปแบบที่นิยมมากในศิลปะล้านนานะคะ ลักษณะเด่นคือพระพักตร์จะดูสงบเสงี่ยม แล้วก็เรียวยาวหน่อยหนึ่ง แล้วก็บนยอดพระเศียรนะคะ มีเปลวพระศพ หรือเปลวรัศมีคล้ายๆ เปลวไฟสวยงามมากเลยค่ะ
ใช่ครับ สวยงามจริง ๆ แต่ว่าเรื่องที่มันชวนให้ขบคิดจริง ๆ เนี่ยมันอยู่ตรงฐานพระประธานนี่แหละครับ คือตรงนั้นนะครับมีพระพุทธรูปสำริดองค์เล็ก ๆ สมัยเชียงแสนเหมือนกัน ประดิษฐานอยู่หลายองค์เลย แล้วข้อมูลก็ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจมากครับว่าองค์เล็ก ๆ พวกนี้เนี่ยเปลวพระศกบนพระเศียรกลับเป็นแบบมุ่นมวยผม ไม่ใช่เปลวไฟเหมือนองค์ประธานที่อยู่ข้างบน
โห จริงเหรอคะ แสดงว่าอาจจะสร้างคนละยุคกันเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ เพราะว่าลักษณะเปลวพระศกเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์ศิลปะเขาใช้กำหนดอายุพระพุทธรูปกัน การที่องค์เล็กเป็นแบบมุ่นมวยผม ซึ่งมักจะพบในพระพุทธรูปที่เก่าแก่กว่านะครับ ก็ทำให้สันนิษฐานได้ว่า พระองค์เล็กเหล่านี้อาจจะเก่าแก่กว่าองค์ประธานที่ตั้งอยู่ด้านบนเสียอีก เหมือนกับว่าเรากำลังเห็นชั้นของประวัติศาสตร์ แบบซ้อนทับกันอยู่ณจิตเดียวกันเลยครับ
โห น่าทึ่งมากเลยค่ะ เหมือนวัดกำลังเล่าเรื่องราวผ่านรายละเอียดทางศิลปะเหล่านี้เลยนะคะเนี่ย นอกจากพระประธานที่น่าสนใจมากๆแล้ว ในข้อมูลยังบอกอีกว่าด้านในอุโบสถก็มีจิตรกรรมฝาผนังให้ชมกันด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีการเทศนาธรรมทุกวันพระด้วยค่ะ แต่ว่ามีข้อควรทราบนิดนึงคือ หากจะเข้าชมเป็นกลุ่มใหญ่ตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปต้องแจ้งขออนุญาตล่วงหน้าก่อนนะคะ
อ๋อ ครับ อันนี้สำคัญ
ค่ะ แล้วก็ในบริเวณวัดก็มีอาคารเรียนของสถาบันพลังจิตตานุภาพอยู่ด้วยค่ะ
ครับ ครบเลย
สรุปจากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาวันนี้นะคะ วัดเชตวันลำปางนี่เป็นเหมือนภาพสะท้อนของเมืองลำปางเลยก็ว่าได้นะคะ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆ จากสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานอิทธิพลหลากหลาย ทั้งสมัยใหม่ อินเดียพม่า เข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าสนใจ แล้วก็มีพระประธานศิลปะเชียงแสนองค์งดงามเป็นศูนย์กลางความศรัทธา พร้อมกับปริศนาเรื่องอายุของพระพุทธรูปองค์เล็ก ๆ ที่ฐาน ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันนะทั้งสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานที่สะท้อนอิทธิพลพม่า ซึ่งเข้มข้นมากในประวัติศาสตร์ลำปาง แล้วก็พระพุทธรูปเชียงแสนองค์ประธาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธรูปองค์เล็ก ๆ ที่ฐาน ซึ่งอาจจะเก่าแก่กว่าเนี่ย มันอาจจะกำลังบอกเล่าเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม ความเชื่อ หรือแม้แต่ฝีมือช่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ตลอดหลายร้อยปีได้ลึกซึ้งกว่าแค่ที่เราเห็นผิวเผินนะครับ ลองนึกต่อไปก็ได้นะครับว่าวัดแห่งนี้ในฐานะที่เป็นพื้นที่ทางกายภาพเนี่ยมันกำลังกระซิบเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับอดีตของผู้คนแล้วก็ชุมชนลำปางให้เราฟังอยู่บ้าง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ